Hello good morning นะคะ มาเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะมาบอกสูตรการปิดผมขาวแบบไม่ฟอกอีกเช่นเคยนะคะ สูตรนี้จะได้สีน้ำตาลทองนะคะ มีสูตรไหนบ้างนะคะ มีสีอะไรที่ต้องใช้บ้างนะคะ เป็นสีที่ปิดผมขาวได้ต้องมีไว้ติดบ้านเลยนะคะ ก็คือ A2 นะคะ A2 ก็คือสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีใช้กันนะคะ ว่าเราต้องเอาตัวไหนมาผสมให้ได้น้ำตาลทองนะคะสตาขอแนะนำนะคะว่าใช้ A17 นะคะ เป็นสีน้ำตาลทองผสมกับ A2 นะคะ อันนี้ก็เป็นสีเบจ A2 คือสีปิดผมขาวอยู่แล้ว แต่มันมีความเข้ม เพราะฉะนั้นเราจะอยากได้สีอะไรเราก็ใส่ประกายนั้นลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสี A17 นะคะสตาก็คิดว่าสีนี้เหมาะสำหรับสาวผิวเอเชียมากๆเลยค่ะ
จริงๆสี
A17 เนี่ยเป็นสีบลอนด์ทองนะคะ ทีนี้พอมันมาผสมกับสีน้ำตาลเข้มในจำนวนปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดสีน้ำตาลทอง ซึ่งสวยกำลังพอดี แล้วก็ช่วยขับผิวสำหรับใครที่มีผิว2สีด้วยนะคะ ถ้าหลายคนถามว่าใช้ A17 อย่างเดียวได้ไหมนะคะ จะติดหรือเปล่า อันนี้สตาร์จะบอกว่ามันจะไม่ติดแล้วก็ไม่ปิดผมขาวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยอย่างเช่นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีช็อกโกแลตนะคะ อย่างเช่นสี A2 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ ในการที่จะเอาเขามาปิดผมขาวนะคะ วิธีผสมก็คือใช้แค่ 10 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทองนะคะ ประมาณ 30 กรัมแบบนี้นะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฮโดรเจน 1 เท่าของสีที่ผสมกัน 2 สีแล้วนะคะ ใช้ไฮโดรเจน 9% ค่ะ ข้อดีของการที่ได้ผมสีน้ำตาลทองนะคะ ก็จะทำให้หน้าสว่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูหน้าเด็กลงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้คุณดูเด็กขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบอายุ 40 อัพอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำผมออกสีเป็นสีแฟชั่นแต่ปิดผมขาวด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากสว่างมากก็เพิ่มปริมาณที่เป็น A2 ลงไปนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานเลยนะคะ ที่ global ใช้กันนะคะ ก็คือเอาสีเข้มมาผสมสีสว่างก็จะได้สีปานกลางนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนั้นเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในช่องคำอธิบายด้วยนะคะ จะได้ไปค้นหาดูแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้กันจริงๆนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะสีที่พูดถึงก็จะเข้มประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ เป็นสีเข้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราผสมกับเบอร์อะไรเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะ นี่นะคะอีกเบอร์หนึ่งที่เราจะเลือกมาผสมก็คือเบอร์นี้นะคะ ก็จะเป็นสี A17 นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ให้เลือกเบอร์ 8/0 แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าหาเป็นสีแบบแนวบลอนด์เนาะ อันนี้ถ้าเป็นของเบอริน่าก็จะเป็น A17 เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นของ L'Oreal ก็จะเป็นเบอร์ 8 หรือว่าจะเป็นของ Fager ก็เบอร์ 8 นะคะ ยี่ห้ออื่นๆนะคะ ให้ค้นหาคำว่าสีบลอนด์นะคะ แล้วก็ผสมกับสีเบอร์ A2 นะคะ A2 ก็จะเข้มเลยนะคะ นี่ค่ะลักษณะก็จะประมาณนี้ซึ่งค่อนข้างเข้มนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะ ก็ตามที่บอกไปข้างต้นนะคะ คุณก็จะได้สีที่ปิดผมขาว แล้วก็มีความเงาด้วยนั่นเองนะคะ ลองผสมดูนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาเรียนรู้การทำสีผมไปด้วยกันนะคะสตาร์หวังว่าทุกคนคงจะทำสีได้ดังใจนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมที่จะฝากเข้ามาได้นะคะ ใต้ช่องคอมเมนต์เลย หรือว่าใครที่ทำผมแล้วก็ส่งรูปไปได้นะคะ ที่เพจนะคะ Starbeauty Brighton นะคะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ที่จะกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ Star จะอัพคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ ขอให้ทำสีได้ดังใจ แล้วก็ปิดผมขาวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลองดูคลิปอื่นๆได้ใน playlist ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ